CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปดองนะครับ ซึ่งมันเป็นวันที่ประมาณวันที่สี่ก่อนที่คิวกอสจะเริ่มโดน nerf นะครับ ตอนนี้คิวกอสยังเก็บแปด stack อยู่นะ เออ แต่ว่าเอามาชนกับคิวกอสเอาเป็นขำๆแล้วกันนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วย แต่ว่าไม่นานนะคลิปดองประมาณ สองสาม วันนะครับ จริงๆเนี่ย คือผมเอาไป เคยเอาไปชนตอนประมาณ supreme ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ดาว แล้วแล้วมัน work เว้ย ซึ่งถ้าชนหนึ่งหนึ่งอ่ะ แต่ถ้าสูงมากกว่านี้สักแปดสิบเก้าสิบน่าจะโดนหวดอยู่นะครับ เออ อันนี้ก็เอามาเป็นให้แบบสนุกสนุกทุยสนุกสนุกขำๆกัน เดี๋ยวเราจะออกตัดเลือดแค่นั้นเลย แล้วก็แบบโดดใส่เลยนะครับ
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
แบบโอ้ตัวอะไรแก้คิวกอนวะ มาจ้า แล้วก็ มาจ้าตัวอะไรวะ คิดไม่ออกแล้วอะมาจ้า <laughs> มาจ้าน่าจะน่าจะง่ายสุดแล้วสำหรับการชนคิวกอส หรือถ้าใครอยากดูมาจ้าชนคิวกอสก็
ทำให้ฉันแกร่ง
เดี๋ยวเอาไว้หาเกมเจอคิวกอสแล้วกันนะครับแต่ rank สูงๆมันไม่ค่อยแบบ เปิดคิวกอสก่อน มันจะเปิดหลังๆนะครับ จริง เอ้ย อันนี้มันทำอะไรเพื่อน หลุดปะเนี่ย
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
น่าจะหลุดว่ะ เฮ้ยทีมกูมีบอท
An ally has been defeated.
อย่างนี้อย่างนี้คนดูต้องพิมพ์ละ คนดูที่ ที่แบบ มันต้องมีแหละ ผมก็อ่านคอมเมนต์บ่อย เอ๊ะเจอบอทปะเนี่ย นี่พิมพ์เลย ทีม ทีม ทีมมึงบอทเนี่ยพิมพ์
ช่วยแก้ปัญหาอะไร
เออ <laughs> แต่ใส่ในต้นเกมนะลองให้ดูครับ ไม่ไหว ไม่ไหว แต่เขาก็แบบยังไม่แรงขนาดนั้นนะ ต้นเกมนะครับ ใส่ๆกันไป
Has been defeated.
รองเท้าเกาะจะช่วยชีวิตเราได้ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ซัดไม่ล่ะ รอเล่นเพื่อน รอ skill วนใหม่ทีผมจะโดดซัดเลย เพราะว่าผมมี เอ็กซ์ตูแล้วเลือดได้อย่างแรง ช่วงต้นเกมคิวกอมันจะอ่อนมาก ใช่ ถ้าเจอตัวแก้ทางมันจะอ่อนมากๆนะครับ อย่าปล่อยให้เขาได้คลิปทุก wave แล้วคู่กลางก็เดินแบบป่วนๆเลยนะรู้สึกว่า mage ผมจะกลับมาแล้ว กุยใส่เลยนะเอ้ยใส่เลยเพื่อนกูหลบหลังเออแล้วค่อยตุ้มโกโก้คันเสีย flicker ไปจ้า หมดแล้วนะฮันหมดแล้วนะ เอสคงเอสคิวกับบ๊อบบี้แต่ว่าหน้าช็อตนี้ก็ปาดไปหนึ่งที skill หนึ่ง ultimate เจ็ตลี เออโห ขอได้ไหมอ่ะบับเต็งอ่ะ อย่างน้อยก็เอา กำลังจะพูดอะไรอย่างน้อยๆก็เก็บ stack ไว้นะครับเดี๋ยวขอปิดไอ้นี่ตรงนี้ทีบางทีมันมั่วนะ <laughs> บางทีเราลากไม่รู้ตัวมันมั่วนะมันไปตีแบบ สมมติว่าเราลาก creep อย่างเงี้ยเราอยากจะตีฮีโร่แม่งไม่ตีเลยนะเว้ยเออระวังให้ดีนะครับ โอ้ย โอ้ย สวัสดีว่ะเพื่อน ไม่เอ้ย รู้เกาะหมดไหมนะน่าสนจัด
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
คือแบบไหวอ่ะ อืมไม่มีไม่มีอันตี มันก็ต้องโดนอย่างเงี้ยล่ะ
An enemy has been defeated.
ออกนี่ตัดเลือด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
เชื่อผม
ถูกส่งออกไป
ออกตัดเลือดเจอคิวก๊อต จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับชีวิตคุณจะไม่ลำบากอีกต่อไป ถามว่าว้ามาตรงกลางทำไมนะครับเลนกลางเท่ากับ เลนกลางเท่ากับ เลนกูครับเออ เผื่อมีใครเข้ามาดูใหม่ครับเลนกลางเท่ากับ เลนกูครับ แต่ไม่ได้แท็กบ่อยนะไม่ได้เอ่อไม่ได้ลงมาแบบซีซัวมัวตานะครับ ลงมาเคลียร์ wave ให้เพื่อนบ้างแล้วก็มีแท็กบ้าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถ้าเป็นก่อนก่อนที่ rank แบบนานๆแล้วว่าประมาณปีกว่าๆเออตอนที่ผมยังไม่ทำ YouTube อะ เลนกลางนี่เลนกูจริงๆนะครับ คือถ้าไม่เคลียร์ wave ก็โดนกู จริงๆมันก็ช่วงนั้นมันก็จะมีแบบเชี่ย offlane หรือไม่ป่าไม่ชอบมาแท็กไม่ชอบมาเอา creep แล้วมันก็แบบงอนแล้วมันก็แบบออกเกมอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ ผมอยู่ในช่วงนั้นแหละ <laughs> แต่ยุคนี้ก็เบาๆกันลงแล้วมั้ง
เราถูกโจม
ให้ความสำคัญกับทุกเลนนะครับ
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
สามแตก
Destroyed a tower.
ตอนนี้คือแบบสู้คิวกอนน่าจะสบายแล้วมั้ง ลองไหมล่ะ คือเราแรงกว่าไงคือดูดเลือดไม่ทันครับกด ulti skill สองมันไม่ทันเว้ยมันตีไม่ทัน วงเล็บใหญ่ๆได้แค่ช่วงแรกกับประมาณกลางเกมที่มีตัดเลือดนิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าลองคิดกลับกันอะถ้าเจอคิวกอส เล่นแบบนี้จริงๆอะมันก็ไม่ค่อยบวกกับเราหรอก สวยแผ่น ฮือ
การวิ่ง
อ้าว ไอ้นวด ล่วงดิไอ้นวดเก้าศูนย์ ลุงนวดอยู่เก้าศูนย์ มีหรือเปล่าพวกนี้ เฮ้ยนึกจะมีคนแอบเว้ย แต่ว่า skin นี้ผมไม่มีตังค์เติมจริงว่ะแม่งแม่งคือแบบเดือดจัดอะนะครับ คือแบบสุลต่านอะ หลังๆไม่ได้เติม skin แล้วนะครับก็ถ้าใครดูแบบอยากดูรีวิว skin บางมันก็จะมีนะบางทีที่ผมชอบจริงๆผมก็จะเติมนะครับ อุ้ยเฮ้ย นิดเดียว เพราะว่าเกมมันก็เปิดนานแล้วพูดถึงเรื่องเกมเปิดนานก็พูดกันตรงๆเลยนะครับพวก เออนั่นแหละเดี๋ยวอีกไม่นานไม่รู้ว่ามันจะตอนไหนนะ เกมเปิดนานๆเดี๋ยวก็จะมีเกมที่มาแทนนะครับ เออก็จะเริ่มคิดตรงนี้แล้ว <laughs> ไอ ดีที่ทิ้งแบบเอาไว้เดี๋ยวมันก็จะสูญหายนะครับ เออก็เลยแบบชอบตัวไหนจริงๆก็เติมตัวนั้นนะครับ
จะไม่น่าเบื่อนะ
แต่ถ้าใครแบบมีงบ โอ้รวยอะปันแบบ บ่อน้ำมันนะพี่กูสนใจแล้วกูจะเติมเอาเลยพี่เอาเลยครับน้องสับตามสบาย ไม่เล่นดีกว่าวะ ผมเจ็บมาเยอะเทล เทลรันเนอร์นี่ก็เติมไปเยอะนะ เทลรันเนอร์ผมก็เติมไปเยอะนะครับแบบเล่นกับท็อปเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย เออช่วงนั้นผมวิ่งด็อกเตอร์เฮลเป็นคนวิ่งด้วยแล้วก็แบบว่า เขาจะมีแบบคาเฟ่ใช่ไหมคาเฟ่คูณสองอะไรอย่างเงี้ยเออเติมไปเยอะเป็นหลายหลายอยู่อะ พูดถึงเรื่องเก่าๆก็แบบ เอฟ เอฟ บ้าง Point Blank บ้าง ว่าเล่นเกมก่อนดีกว่าครับปืบปืบอืม โอ้ damage แม่งจริงๆว่ะ Butterfly เจนุเจนุนโบ นี่แล้วผมจะเอาเคียวมายืนวัดด้วยแล้วก็ต่อด้วยดาบแดงเลยนะครับแต่ ถ้าสังเกตนะตอนนี้ผมไม่ได้ขึ้น Omni Arm นะเดี๋ยวค่อยไปขึ้นอันสุดท้ายดีกว่า
ทำให้ฉันแกร่งขึ้น
พูดง่ายๆก็คือลืมนะครับ เออไม่ได้ Butterfly นานลืม <laughs> เอ้ยเออกูลืมออก Omni Arm ว่าแล้วก็แก้แก้ตัวไปว่าอ๋อเดี๋ยวผมจะไปออกชิ้นสุดท้ายนะครับอืม
ป้อมเลน Dark ของเรา
ล่าดิครับล่า
ที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ยืนวัด กดเกาะเราเกาะหมดก่อนก็ได้ครับถ้าเขากดอันติอย่างนี้ละ ไม่ได้ยินแอคแล้วรอเกาะหมดจบ ลาดดิครับอุ้ยตัวแตก คิวกอหายไปไหนวะน่าจะหาฟาร์มอยู่นะครับใส่เลยเพื่อน มันไม่ดูดปะ ผมมาดูในจังหวะสุดท้ายแล้วเกือบตายเหมือนกัน เงินเข้าแล้ว สามไม่เรื่อยนะครับสแต็กนั้นตรงนี้ ใส่ไหมล่ะ มีเคียวด้วย สวยเคียว สวยเอากูมีเคียวสวยที่กูมีเคียว เคียวอ๋อเคียวแตกว่ะใช่ปะเออเคียวแตก กำลังจะบอกว่าเออ เคียวยังไม่แตกเคียวแตกไปแล้วอ่ะ เด็กเลือดแรงนะครับสำหรับ Butterfly ใครไม่เชื่อก็ลองลองยืนวัดกับตอนที่มัน มันเดือดเดือดอะ ลองดู เด้งแรงแรง ที่เข้าไปแบบสี่ในไฟสี่คนห้าคนเลยที่มันเลือดมันเด้งแรงๆแล้วมันไม่ตายทีแล้วมันมีเคียวอ่ะเออนั่นแหละ
นะขอบคุณ
แรงนะครับ ขอนะครับ ขอบมากครับสำหรับการสนับสนุนนี้ ข้าจะไม่ลืมบุญคน ว่าไปก็อยากเล่นเทเลเนอร์ว่ะ เซิร์ฟมันปิดหรือไม่ เข้าเท่าที่ไปอ่านดูเนี่ยมันเปิดอะไรวะเซิร์ฟเกาหลีปะวะ กดคีย์บอร์ดพงคีย์บอร์ดพังหมดอะ
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
เดี๋ยวตั้งชื่อเลยเทวเนอร์ top เซิร์ฟมันต้องมีอยู่คนหนึ่งสปิชชี่นี่เฮ้ยยังจำได้อะชื่อมันโคตรเท่ตอนนั้นอะเชี่ยชื่ออะไรวะสปิชชี่ อ๋อ ไม่ได้เกือบตายนะ
ทำให้ฉันแกร่ง
ที่ออกมาได้ครับ แล้วมาแล้วครับผมดาบสังหารนี่กูหลบซ้ายนี่ Solo Leveling อ่ะ เบียบ ลางสังหรณ์ ลองสังหารนี่ลางสังหรณ์ลองสังหาร
An enemy has been defeated. Shut down.
ไม่น่าเลยว่ะ
An enemy has been defeated.
สแต็กหมด ก็ไปทันลิงเนี่ย ที่ไม่เอา flicker มาก็อยากกินวัดนั่นแหละเออผมหนีผมหนีไปก็น่าจะตายดิ เฮ้ยมึงโกงนี่หว่าเพื่อนมึงลุมมา ดูไฟกันตัวนี้ดีกว่าครับ ลำหายแต่ลำสวยนะตรงนี้เพื่อนโดนลุมอยู่แต่ว่าถึกจัดเลยครับอดูอินโดยสามแล้วเลือดยังเด้งต่อ ไม่น่าเชื่อครับ ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง แต่ยังยืนได้อยู่ครับอาดูอิน ให้บัฟฟ้าเพื่อนไปครับ อุ้ยมาแล้วชิ้นสุดท้าย ฮึบ ตุ้ม มันเกาะมันเกาะมันเกาะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้เชี่ย ไม่
ดึงศัตรูไว้ก่อน
ไม่
โจมตีป้อม
เชี่ยผมคิดไม่ทันนะผมน่าจะเด้งไปคีปตรงขวาก่อนนะเว้ยแล้วเป็น stack สามแล้วค่อยมาสวนเออไม่คิดไม่ทันเว้ยสมอง
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เชย
จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ใช่ไหม เพื่อนๆก็ได้คิดอย่างนั้นปะไม่มีรถให้เด้งอีกทีหนึ่งเว้ย
ส่งออก
ไม่ใช่ผมคิดไม่ทัน late game ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยว่ะ <laughs> น่าจบแล้วฮะตอนนี้ โอเคครับผมและนี่ก็คือ Butterfly นะครับมากับสายสายเกรียน ตบคิวก็อดนะครับผมตัว meta โอเคนะใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเยอะหาคอนเทนต์แบบสนุกสนุกขำๆเอามาให้คลายเครียดกันแล้วกันนะครับผมก็ ประมาณนี้สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า